สวัสดีวันฮาโลวีนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นCapCut กันนะครับ มาดูพวกเอฟเฟกต์เกี่ยวกับวันฮาโลวีนกันนะครับอ่ะ มาดูนะครับ เดี๋ยวเปิดรูปมาเลยครับเนี่ยผมเปิดรูปนี้มาครับ ผม ใช้แอปแต่งหน้าเป็นโจ๊กเกอร์นะครับ ก็จะให้มันเข้าธีมกับ ฮาโลวีนนั่นแหละครับอ่ะทีนี้ครับมันจะมีคำสั่งนะครับ ถ้าเราจะไปเอาไอ้คำสั่งพวกฮาโลวีนนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ คำสั่งอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับคำว่าเอฟเฟกนะครับเห็นปะ ไม่ต้องแตะที่คลิปนะครับ ถ้าแตะที่คลิปมันจะหาไม่เจอนะครับเนี่ยเห็นไหมต้องแตะข้างนอกนะครับ มันจะเจอตรงนี้นะครับเอฟเฟกนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ไปที่เอฟเฟกวิดีโอนะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ เลือกนะครับ ฮาโลวีนกดเข้าไปครับ นี่ครับมีเต็มเลยครับเพื่อนๆดูสิ เดี๋ยวเล่นให้ดูทีละตัวแบบ รวดเร็วนะครับ เริ่มจากนี่นะเวทมนต์เวทมนต์ปุ๊บ มันก็จะไล่จากล่างขึ้นข้างบนนะครับ ต่อไปครับ ค้างคาวกลางคืน เท่เท่เท่ต่อไปครับกรอบเวทมนต์นะครับ อันนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยมีแค่กรอบนะครับ ต่อไปผีลอยครับ ผีลอย ต่อไปครับ VSH สีดำ สีดำนะครับ แล้วก็ห้องหมุนเวียนครับไอ้พวกนี้มันกดเข้าไปตั้งค่าได้ทุกอันนะ เนี่ยตั้งค่าได้หมดนะอ่ะต่อไปครับ เดี๋ยวขอกดเข้าไปใหม่นะครับ แทนที่เอฟเฟกต์อ่ะแล้วก็ผีฟักทองนะครับ ต่อไปครับสุขสันต์วันฮาโลวีน ต่อไปครับผู้คุมกฎแห่งนรกโอ้โหชื่ออย่างเท่เลย นะครับ อันนี้ก็สวยนะ แล้วก็ฟักทองรอยยิ้มเฮ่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 นะครับ แล้วก็ห้องปฏิบัติการเย็น โอเคครับ ต่อไปครับ อันนี้ไม่มีชื่อว่ะ ปุ๊บปุ๊บยักษ์คิ้วอ่ะวู้แล้วก็หายไปโอเคครับ ต่อไปครับ การหยุดนะครับที่แปลกประหลาดโอ้โห ต่อไปครับ ไม่มีตัวตน นะอ๋อแวบแวบแวบต่อไปครับ กรอบคืนอันมืดมิด ชื่อเขานะครับ ต่อไปครับกรอบเทวดาตกสวรรค์มาท่านโอ้โหเทวดานะครับ ต่อไปครับกรอบเวทมนต์ อันนี้ไม่เคลื่อนไหวนะเหมือนจะเป็นภาพนิ่งอ่ะต่อไปครับฮาโลวีน จะเป็นกรอบแบบนี้นะครับ ต่อไปครับหมอกสีม่วงนะครับ นี่ก็ทำสาวได้นะฮือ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 แบบคนหัวลุกนะครับ ต่อไปครับฟักทองยิ้ม ต่อไปครับค้างคาวสว่างนะครับอ๋อค้างคาวเอ้ยผมว่าค้างคาวเจ๋ง อ่ะค้างคาวอีกอันหนึ่งครับคีล่า คืออะไรครับไม่เห็นมีอะไรเลยครับต่อไปครับค้างคาวอีกอันหนึ่ง เฮ้ยอันนี้ดีบินบิน ต่อไปครับคืนมืดนะครับ ต่อไปครับขนนกดำโอ้โหอันนี้เท่ ต่อไปขนนกดำสอง ต่อไปขนนกมีอีกโอ้อันนี้ก็สวย เอลลาตี เท่ว่ะต่อไปครับเรื่องน่ากลัว นี่น่ากลัวแล้วเหรอแล้วก็เงาคนนะครับ ประมาณนี้นะครับสมมุติผมเอาขนนกดำแล้วกัน มันดูเท่ดีอันนี้ดีกว่าค้างคาวเลย ค้างคาวนะก็กดถูกไปนะถ้าเพื่อนๆจะใช้นะครับไอ้ตรงนี้มันมี add favorite ได้นะกดไว้นะครับแต่ผมไม่ add แล้วกันนะครับกดถูกไปนะครับ มันก็จะมีไทม์ไลน์โผล่มาตรงนี้ครับข้างล่างเห็นปะ ถ้าอยากให้มันเต็มเฟรมนะครับเต็มเฟรมรูปของเราก็ดึงมาแบบนี้ครับมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์อันนี้จนจบนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับทีนี้มาลองเล่นกันนะครับผมจะเล่นกับอีกอันนึงนะครับขออนุญาตแตะที่คลิปก่อนนะครับแล้วก็ Copy นะครับ Copy ปัดมาทางนี้ครับทางขวาแล้วก็มันจะใช้คำว่าคัดลอกนะครับเห็นปะ กดเลยครับคัดลอกปุ๊บ มี2อันนะเดี๋ยวอีกอันนึงจะใส่เอฟเฟกต์อีกอันนึงนะครับแตะเข้าไปที่คลิปปุ๊บ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ คำว่า Animation นะครับ ปุ๊บกดเข้าไปครับ อันนี้เป็น ปรับหน้าปรับหลังนะครับ อันนี้ใส่ทีหลังก็ได้ครับแต่ผมใส่ก่อนนะผมกดมาแล้วมือลั่นครับมือลั่นนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแก้หมุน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 อันนี้กดไปนะครับ ทีนี้ครับเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนรูปนี้ทีนี้กดเป็น ตรงนี้ครับ สไตล์ครับสไตล์ครับสไตล์กดเข้าไปปุ๊บ มันจะมีอันมาใหม่นะครับชื่อว่าเปลี่ยนเป็นปีศาจนะครับกดเข้าไป ฉันอยากเป็นปีศาจครับรอแป๊บหนึ่ง เป็นปีศาจเป็นปีศาจเป็นหรือยังเป็นแล้วโอ้โหยังหล่อนะครับ to before <laughs> before after <laughs> เนี่ยก็เพื่อนๆก็เพย์ดูเนี่ยเพย์ฟื้นค้างคาวบิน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  แล้วก็จริงๆเอฟเฟกต์มันสุดแค่นี้นี่นานะครับ เราก็ไม่ต้องเอาเต็มก็ได้เราก็หดเข้ามา ถูกไปก่อนหดเข้ามา หดเข้ามาแค่นี้ก็ได้ อันนี้ก็ใส่เอฟเฟกต์นะครับ ใส่เอฟเฟกต์เพิ่มนะครับ อะไรอย่างเงี้ย ไป ฟืบ ทีนี้ก็ใส่ เอฟเฟกต์ไปอีกครับใส่เอฟเฟกต์ไปอีกเอาแบบกระพริบกระพริบอะกระพริบกระพริบ ไปหาพวกพื้นฐานนะครับ ที่มันเป็นแบบกระพริบกระพริบนะครับ บรรยากาศป่ะบรรยากาศ ที่มันเป็นเหมือนผับๆอะอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ ไม่ใช่ครับเป็นหัวใจป่ะ แบ่ง ปาร์ตี้มันอยู่ในปาร์ตี้ครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นี่อย่างเงี้ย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 ทีนี้เอาไปไว้ช่วงที่เรากำลังแปลงร่าง อย่างเงี้ย นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ปึ๊บ ปิ้งแต่ทีนี้มันต้องไปเพิ่มอีกอันนึงครับเมื่อกี้อันเก่าหายไงเมื่อกี้ไปกดแทนที่นะครับ ดันไปกดแทนที่นะครับทีนี้เอากลับมาใหม่ ฮาโลวีนนะครับ ฮาโลวีนฮาโลวีน ต้องเป็นสีดำไว้ก่อนสีดำ ค้างคาวดำอย่างเงี้ย ต้องมี2อัน เนี่ยบินมานะครับ แล้วก็แปลงร่างนะประมาณนี้ครับประมาณนี้ทีนี้ถ้า หดเข้ามาได้ครับ เลือกมาอีกก็ได้นะเลือกเอฟเฟกต์มาอีกก็ได้นะถ้าไม่สะใจนะครับเพื่อนก็เลือกเอฟเฟกต์มาเพิ่มนะครับเอาฮาโลวีนมาเพิ่มก็ได้นะครับ คือแบบว่าไม่สะใจอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เอามาอีกสักอันหนึ่งอันนี้เป็นขนนกขาวแล้วกัน ค้างคาวสีขาวดีกว่า ค้างคาว อันนี้บินไหม ไม่บินนะ อันนี้แล้วกันนี่แล้วกัน เป็นเอลแล้วกันหล่อขึ้นอะไรเงี้ย เห็นไหม เห็นปะ ไปครับดูอีกที ฟื้บค้างคาวบินมาฟื้บแล้วก็เปลี่ยนร่าง ปุ๊บมาหล่อเลยครับแล้วก็ฟื้บเอลบินนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ <laughs> ลองเล่นดูครับไอ้พวกของวาเลนไทน์ครับเจ๋งดีแล้วก็บันทึกด้านบนนะครับประมาณนี้เพื่อนๆ ฝากติดตามด้วยครับอยากเข้ากลุ่มกดเข้ากลุ่มได้เลยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ